核定能量。
บรรยากาศสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผมพี่น้อง คนหลายแห่งครับผมพี่น้องครับ อ่าคนกลับส่งเทศกาลปีใหม่นะครับเด้อนี่คนหลายขนาดครับผมพี่น้อง นี่คือสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผม พี่น้องครับผมพี่น้อง สาธุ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  ครับผม การสนามบินดอนเมืองครับผมพี่น้องครับ คนหลายแห่งครับผม มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับเด้อครับผมพี่น้องคนเริ่มเดินทางครับผม ไปฉลองปีใหม่กับฉลองคริสต์มาสครับผมพี่น้อง ดอนเมืองนะครับเด้อ บรรยากาศสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผมพี่น้อง สนามบินดอนเมืองครับผม
Online may proceed directly
บรรยากาศมื้อนี้ครับผมวันที่ยี่สิบสามครับผมยี่สิบสามธันวาคมนะครับเด้อก่อนคริสต์มาสครับผมพี่น้อง พี่น้องก็ทยอยมา เช็คอินครับผมเพื่อกลับต่างจังหวัดครับผมไปฉลองปีใหม่ ที่ต่างจังหวัดครับผมนี่ครับผม แล้วตรงนี้เช็คอินไปอุบลราชธานีครับผมพี่น้องครับผม ขั้นตอนใหม่นะครับเด้อตอนนี้ไปจะขึ้นเครื่องครับผม ต้องสแกนใบหน้าทุกคนครับผมพี่น้อง สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้อง มื้อนี้จะไปไสก็ฝากความระวังติดตามเลยนะครับเด้อมื้อนี้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้จะมานั่งเครื่องบินอีกรอบแล้วนะครับเด้อพี่น้องครับผม ผมหมูปิ้ง Fc ขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจกับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่ครับผมพี่น้องครับผมตอนนี้ที่โหลดกระเป๋านะครับเด้อครับผมพี่น้อง คือบรรยากาศดอนเมืองนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้เช็คอินอยู่ครับผมพี่น้องไปอุบลราชธานีนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม
เทศกาลนะเนาะ
บรรยากาศดอนเมืองเฮาคนหลายครับพี่น้องครับผม คนหลายแห่งครับผมพี่น้อง สแกนใบหน้านะ สแกนใบหน้า ครับครับผม สแกนใบหน้าครับผมพี่น้องครับผม อ่าขอบคุณครับผมพี่น้องครับผม บรรยากาศสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อขอโทษขออภัยมือนี้ว่าไม่แห้งได้ครับผมพี่น้อง เออ ฮะ เออ มันเป็นเดินไปทั้งเซเว่นผลบ่
ใช่
สนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผม บรรยากาศดอนเมืองครับผมคนหลายขนาดพี่น้องครับผม คนเยอะคนเยอะผมมาถ่ายรูปนี่ก่อนครับผมภาพสวยมากครับผม ภาพสวยมาก สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงครับผม ตกแต่งได้สวยมากครับผม อันนี้ที่ลง ถวายพระพรครับผม บรรยากาศสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผมคนหลายแห่งครับผมพี่น้อง นี่คือต้นคริสต์มาสครับผมพี่น้อง ต้นคริสต์มาสเด้อครับเด้อ คนดอนเมืองคนเดินหลายเดินทางหลายครับผมช่วงปีใหม่ครับผมพี่น้อง ผงหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ มาถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับผมพี่น้องครับผม บรรยากาศคนหลายแห้งครับผมพี่น้อง คนหลายแห้งคนหลายแห้ง คนหลายแห้งคนหลายแห้ง เอากระสิมาเข่าตรวจครับผม สำหรับสแกนหน้าครับผม อืม อืมบรรยากาศครับผม ทำนี่ นะครับผม บรรยากาศสนามบินดอนเมืองครับผมคนหลายแห่งครับผมพี่น้องครับผม พี่น้องเฮาเดินทางกลับครับผมพูดลำเนาครับผมพี่น้อง เออมันนี้จะไปอุบลราชธานีแล้วครับเด้อ เออคนหลายแห่งครับผมพี่น้องครับผม อืม คนหลายขนาดครับผมพี่น้อง ดอนเมืองคนหลายแห่งครับผมพี่น้อง ขึ้นเครื่องประมาณครับผม ขึ้นเครื่องประมาณสองโมงกว่าๆครับผมพี่น้อง ข้างในก็จะมีลานครับผม ตกแต่งได้สวยงามครับผมเป็นเรือนไทยนะครับเด้อนี่ นี่คืออยู่ในสนามบินนะครับเด้อนะครับผม ผู้ใด ขี้ขลาดย่างครับผมกับมันนี่ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผม นี่ขึ้นบันไดเลื่อนครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่จากย่างพี่น้อง มีความสะดวกสบายครับผมพี่น้อง สนามบินดอนเมืองนะครับเด้อพี่น้อง ผมหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม จะไปฉลองปีใหม่อยู่บ้านพุ่นแล้วครับผมพี่น้องคอยติดตามได้เด้อครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม หมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ เห็นแถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟครับผมพี่น้องร้าน เค Fc พี่น้องเอ้ย ร้านกาแฟพี่น้องครับผม
สามารถนำ luggage มาที่เคาน์เตอร์
นี่ผู้ใดมาตรวจสอบไฟการบินนะครับเด้อนี่ครับผม มีภาษาจีนครับผมภาษาอังกฤษภาษาไทยครับผม
Attention please. For your convenience,
ข้างในครับผม
passengers can now check in online and proceed directly to the self-check-in kiosk for face registration.
สนามบินดอนเมืองมีความหรูหราแห้งครับผมพี่น้อง
If you have baggage to check in, please complete the process at the check-in counter before using the biometric lane.
ภายในสนามบินดอนเมืองนะครับผม บินลำบักใหญ่เลยครับผมเห็นบ่พี่น้องครับผม บินลำบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง โทษนะครับผม นี่พี่น้อง โอ้มีโอ่งประดับไฟพี่น้องครับผม สวยงามมากครับผม เป็นรูปเครื่องบินนะครับเด้อครับผมพี่น้อง นี่ไทยไลออนแอร์ครับผม ไทยไลออนแอร์ เครื่องบินลำบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง เออ สนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผมพี่น้อง ดูน้องครับผมพี่น้อง เบิ่งน้องนะครับเด้อครับผมเพิ่นทำความสะอาดครับผมพี่น้องครับผม
ขออภัยนะคะ
เงินยนต์นะครับเด้อครับผมพี่น้อง
ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีคน ยืนขวางเพิ่นก็สิบอกว่าขออภัยด้วยครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ผู้ใดไม่อยากซื้อน้ำนะครับเด้อมีที่กรอกน้ำฟรีครับผมพี่น้องครับผม นี่ ที่กรอกน้ำฟรีครับผมผู้ใดไปอยากซื้อครับผมพี่น้องในสนามบินมันแพงนะครับผม เพิ่นมีบริการนะครับเด้อครับผมพี่น้อง น้ำดื่มฟรีครับผมสะอาดครับผมพี่น้องถูกหลักอนามัยครับผม ผู้ใดบ่อยากซื้อครับผมข้างในมันแพงเลยครับผมนี่ขวดยี่สิบบาทนะครับผมนี่ เพิ่นมีให้กดฟรีครับผมพี่น้องครับผมนี่ โอเคครับผม นี่ มีให้กดเลยครับเด้อครับผม บรรยากาศสนามบินดอนเมืองครับพี่น้องครับผม แม่บ้านยุคใหม่ไหมแล้วครับผมพี่น้องครับผมนี่ แม่บ้านยุคใหม่ครับผมพี่น้อง เจอคนเจอคนขวางหน้าเพิ่นก็สิหลบเด้อครับผมนี่ แน่นอนบ่ครับผมสนามบินดอนเมืองครับผมพี่น้อง มีน้องทำความสะอาดครับผม พยางมีคนมาขวางทางเพิ่นก็สิจอดเพิ่นก็ขออภัยมานะพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมพี่น้องครับผม ยางเบิดมือบ่เมื่อยนะครับผมนี่ รอชาร์จแบตอย่างเดียวครับผมพี่น้อง ทำความสะอาดครับผมพี่น้องครับผม อืมทำความสะอาดเบิดมือบ่เมื่อยครับผมนี่ครับผมนี่มื้อแลงพักผ่อนอย่างเดียวครับผมพี่น้อง ใส่ระบบ เอ ไอ ด้วยครับเด้อนี่ครับผมหุ่นยนต์คนไทยทำเองครับผมพี่น้องครับผม ภายในสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม เครื่องบินจำลองครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับผม ในสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผม มีต้นคริสต์มาสตรงแต่งงามขนาดครับผมพี่น้อง
This is an important safety announcement from AirAsia.
นะ
Banks, spare batteries and e-cigarettes brought onto the flight must be
มาเนี่ย บรรยากาศข้างในสนามบินด้วยครับเด้อครับผมนี่ เครื่องบินจำลองครับผมพี่น้องครับผม บินได้จริงนะครับผมนี่ บินได้จริงครับผมนี่ครับผม
สวัสดีค่ะนี่คือประกาศพิเศษจากสายการบินแอร์เอเชียสายการบินแอร์เอเชียกำหนด
อืม บินได้จริงนะครับเด้อนี่เครื่องบินนี่ครับผมบ่ได้เครื่องบินนี่นะเครื่องบินอีหลีนะครับผมนี่
ทางนี้สายการบิน
เครื่องบินจริงครับผมนี่ครับผม
ค่าธรรมเนียมสัมภาระที่เกินกว่ากำหนดณประตู
ภายในสนามบินครับผมก็จะมีร้านกาแฟร้านกาแฟหลายหลายครับผมพี่น้องครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับเด้อพี่น้องครับผม ที่เดินทางไปฉลองปีใหม่ครับผมพี่น้องครับผมกับครอบครัวครับผมพี่น้อง สิไปจังหวัดยังก็ค่อยติดตามด้วยครับเด้อครับผมครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผม ข้างในจะตกแต่งต้นไม้งามงามครับผมพี่น้อง บรรยากาศข้างในนะครับเด้อครับผมพี่น้อง คนมารอขึ้นเครื่องครับผมพี่น้อง โซนนี้บ่เคยย่างมากนะครับผมนี่ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับเด้อครับผม ไปในสนามบินดอนเมืองครับผมถ้าแบบบรรยากาศไปฝากพี่น้องก่อนครับผมนี่คือ ไทยไลออนแอร์นะครับเด้อผมล่ำบักใหญ่เลยครับผมนี่ กำลังที่เขามารับผู้โดยสารครับผมลำนี้ไปเชียงใหม่ครับผมพี่น้องครับผม ลำบักใหญ่กับไทยไลออนแอร์ ฝั่งนี้จะเป็นแอร์เอเชียครับผมนี่ แอร์บัสสามสองศูนย์ครับผมโหลำนั้นสิออกแล้วครับผมพี่น้องครับผม บรรยากาศในสนามบินดอนเมืองนะครับเด้อ นี่สนามบินดอนเมืองนะครับเด้อครับผม นี่ลานบินครับผมพี่น้องย้อนแสงเลยนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ย้อนแสงเนี่ยครับผมพี่น้อง โอ้โหลำนั้นลงมาแล้วครับผมอุ้ยขึ้นลำนั้นขึ้นครับผมไล่ลอนแอร์ ไลออนแอร์ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องครับผมนะ อันนั้นไทยไลออนแอร์ครับผม ขึ้นไปแล้ว ย้อนแสงเลยนะครับเด้อครับผมพี่น้อง เอเชียสิขึ้นอีกแล้วผมพี่น้องครับผม เอเชียสิขึ้นอีกแล้วครับผมพี่น้องครับผม เอเชียนะครับเด้อ
ที่สุดสำนักงาน
เอ่อเครื่องกำลังสิออกนะครับเด้อเอเชีย ครับ
กอง
Good morning, guests.
ผมพี่น้องครับ ผม
Welcome aboard AirAsia Flight Deport.
เข้าไปมันคือ เข้าไปแล้วมัน
The commander of this flight is Captain Ratan Natachak, assisted by First Officer Smash and Namsunu, your senior cabin crew today.
พอจะดูได้สมมติว่า เอกสาร อยู่ไหนอะไรมัน ตามได้
This flight will take approximately one hour and ten minutes. As a safety reminder, please store your hand luggage compartments or under the seat in front of you, except passengers seated at row number one and owing exit area.
ของ จานโอนี่กองอย่างเดียวเลย หายไม่รู้ไป ค้นที่ไหน
Put your seat in the upright position, fasten your seatbelt,
คอมก็ให้คนอื่น ใช้
secure your tray table to its original position, put your armrest down, and keep your window shades open.
ไอ้อ้วนมันใช้ ไม่ได้อันตรายเนี่ย
Please switch off all your electronic devices. Smoking and vaping are strictly prohibited. E-cigarettes are to be switched off and batteries removed. The charging and usage of e-cigarettes are strictly prohibited. For safety reasons, use and charging of power banks on board are
พนักงานมาให้บริการครับผมพี่น้อง ตอนนี้อยู่บนท้องฟ้านะครับเด้อลอยบนท้องฟ้าครับผมตอนนี้ครับผม ลอยบนอากาศนะครับเด้อแอร์เอเชียครับผม ตอนนี้เครื่องจะลงแล้วครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้จะ landing แล้ว สนามบินอุบลราชธานีครับผม สนามบินอุบลราชธานีครับผม ปิง Fc นะครับผม ตอนนี้แกจะแตะพื้นแล้วครับผม แตะพื้นแล้ว แตะพื้นแล้วครับผม แตะพื้นเรียบร้อย แตะพื้นแล้วครับผม แตะพื้นเรียบร้อยแล้วครับ
รอแล้วค่ะ ความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่ รัดสายเข็มขัดที่นั่งและยังคงปิดโทรศัพท์มือถือจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง หลังจากเครื่องบิน Use of mobile phone is not allowed until the fasten seatbelt sign is off. Do take care when opening the overhead compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of AirAsia and Captain and all cabin crew, we'd like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure having you on board. If you need any assistance upon arrival,
ถึงอุบลราชธานีแล้วครับผม ตอนนี้เครื่อง landing ถึงพื้นเรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีพี่น้อง F C ทุกคนนะครับผมหมูปิ้ง F C นะครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้อยู่ บนเครื่องครับผมเครื่องกำลังจะไปจอดหลุมจอดครับผม ขอบคุณพี่น้อง F C มากนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับหมูปิ้ง F C นะครับผม กระเป๋าด้วยครับเด้อครับผมพี่น้อง คือเศร้าหลายสุดเลย อืม เออ มากันที่จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เด้อเดินทางมาหอดอุบลราชธานีครับผม คลิปหน้าจะพอกันไหมครับผมจะไปใส่กะ ค่อยพอกันใหม่เด้อครับ เด้อครับผมกับหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามครับผมขอบคุณนะครับ เด้อครับผมขอบคุณครับ